ประเทศเราเนี่ยตอนนี้ป่วยแค่ไหน
วิกฤตไหมต้องผ่าตัดไหมมันยิ่งกว่านั้นอีก
อืมอืม
ก็ต้องผ่าตัดต้องทำที่ต้นเหตุถ้าเป็นร่างกายผมนะครับแล้วผมไปเจอหมอที่แม่งดูแลผมแบบผิวเผินมันเอายากระตุ้นให้กูกินให้สดชื่นผมตายแน่ถ้าอย่างนั้นนะครับ
อืม
ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับหมอเนี่ยคุณไปเจอคนเนี่ยบางคนแม่งไม่ได้เป็นหมอจริงมันเป็นนักธุรกิจการเมืองมันไม่ได้เป็นนักการเมืองมันไม่มีความรู้เรื่องบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ อืม
หนูเป็นลูกทักษิณหนูอยากเป็นนายกค่ะแล้วมึงรู้เรื่องอะไรไหมไม่ค่อยรู้แล้วครับทีมดีหนูเป็นคนเรียนเร็วทุย เวลาผมไปต่างประเทศใครถามผมว่าเออเป็นไงรัฐบาลใครเป็นนายกกูไม่อยากพูดเลยกูอาย
ถ้าร่างกายอย่างที่อาจารย์คือผ่าตัดเปลี่ยนสะโพกมีปัญหาใช่ไหมฮะแต่ประเทศเราเนี่ยตอนนี้อาจารย์มองว่าป่วยแค่ไหนป่วยวิกฤตถึงขั้น แค่หรือแค่เจ็บสะโพกอย่างอาจารย์แค่ผ่าตัดเปลี่ยนสะโพกก็พอแล้วหรือจริงๆมันต้อง ต้องการการ การผ่าตัดที่ใหญ่กว่านั้น
คุณถามคำถาม ดีแต่ใหญ่มาก ผมตอบไม่ได้ในหนึ่งนาที
ครับ
แต่อยากตอบ เป็นเรื่องสำคัญมากๆผมตอบเผินๆก่อนกันแล้วกัน
ครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยต้องผ่าตัดใหญ่ โดยเฉพาะ ภาคการเมือง
อืม
ผมคิดว่าภาคราชการ ก็มีปัญหา ภาคการเมืองมีปัญหาหนัก อ้างมาจากการเลือกตั้ง ทำอะไรก็ได้
ครับ
อ้างจะมาจากการเลือกตั้งจะดื้อด้านยังไงก็ได้ พอองค์กรที่จะต้องตรวจสอบคือศาลไม่ว่าศาลไหนก็ตาม ก็ไปประดิษฐ์วาทกรรมว่าเป็นนิติสงคราม
อืมอืม
ถามว่าถ้าศาลไม่ตรวจสอบแล้วคุณจะให้ใครตรวจสอบ เพราะ ฝ่ายค้านหรือนิติบัญญัติในสภา
ครับ
มันก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังกันในการตรวจสอบกับฝ่ายบริหาร การเมืองเนี่ยต้องผ่าตัดใหญ่ ถ้าพูดกันตรงๆเศรษฐกิจต้องผ่าตัดใหญ่ไหม
อืม
เราเสียความได้เปรียบในเรื่องของการผลิต
ครับ
ประเทศไทยเหมือนครอบครัวครอบครัวนี้ผลิตสินค้าและบริการที่ ล้าสมัย
อืม
เราไม่ปรับปรุงการผลิต แต่เราส่งเสริมให้คนใช้จ่ายเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมเกลียดคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไปเรียบร้อย เพราะเศรษฐกิจต้องปรับด้วยการ
อ่าอ่า ครับ อืม
เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
อืมอืม
มันจึงยั่งยืนและถาวรระยะยาว แต่คุณกระตุ้นลูกเดียว ให้คุณป่วยแทนที่คุณจะแก้ปัญหาที่ปลายที่ต้นเหตุ
ครับ
กระตุ้นให้มันให้มันกระตุ้นใช้ยากระตุ้นยาโดบมันเข้าไป
อืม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  ครับ
มันก็มาพันกับการเมืองที่คุณได้คนที่หน่อมแนมไม่มีความรู้ และทั้งทีม ผมคิดว่ามีปัญหาทั้งพรรค
อืม
เน้นแต่กระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
แจกเงิน ช่วยค่าใช้จ่ายชาวนา แทนที่จะไปลดต้นทุนการผลิตด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพ
อืม
นั่นคือของจริง เพราะว่าถ้าคุณเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
คุณลดต้นทุนการผลิต คุณก็ส่งออกสู้เขาได้ แต่นี่ช่วยต้นทุนการผลิตไร่ละพัน ก็เลยมีคนลงทะเบียนจาก สองแสน เป็น แปดแสน ตอนนี้เพื่อจะเอาไร่ละพัน
โอ้
โอ้ คุณร้องโอกเลย
เออ
เออ แล้วแล้วมันจะเป็นยังไง สิบไร่ก็หมื่นหนึ่งไร่ละหมื่นแปด
โอ้
แปดแสนคนก็แปดหมื่นล้าน
มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่ไม่พออาจารย์มีเงินเท่าไหร่ก็น่าจะไม่เพียงพอนะถ้าอย่างเงี้ย
แล้วคุณก็มาปลอบใจว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ไอ้เงิน แปดหมื่น ล้านเนี่ยเอาไปปรับปรุง productivity ทำให้
อืมอืม
ทำให้การผลิตมันดีขึ้นดีกว่าไหม อุตสาหกรรมก็ดีบริการก็ดี คุณเล่นแต่ marketing คืออะไรล่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ก็ไปเล่น marketing
อืมอืมครับ
คุณทำเหมือนกับคุณทำธุรกิจอย่างฉาบฉวย แทนที่จะทำวิจัยเพื่อที่จะศึกษาลงทุนด้านวิจัยเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนมันถูกลงทำให้คุณมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นได้แข่งกับต่างประเทศได้ แต่คุณเล่นทำอะไรครับ เรื่องการตลาด เอาเงินไปโฆษณา ท่องเที่ยวก็เอาเงินไปไปโฆษณาไปไปสร้างกิมมิค คือทุกอย่างเนี่ยมันเล่นกันที่ผิวเผินหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นร่างกายผมนะครับ แล้วผมไปเจอหมอที่แม่งดูแลผมแบบผิวเผิน
ครับ
กระตุ้นมันเอายากระตุ้นให้กูกินให้สดชื่น
อืมอืม
กูปวดมันเอายามาให้กูกินให้กูหายปวด ผมตายแน่ถ้าอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ปฏิเสธว่ามันต้องมี
ครับ
การบรรเทาทุกข์ การกระตุ้นอยู่บ้าง
อืมอืม
แต่ผมจะเกลียดคำนี้
ครับ
แต่ตัวหลักต้องทำเหมือนร่างกายผม กินยาแก้ปวดไหมกิน
อืมอืม
ฉีดยาชาไม่ฉีด แต่ไม่ใช่มึงกินยาแก้ปวดก็ฉีดยาชาไปเรื่อยๆมึงจะได้ไม่เจ็บ ก็ต้องผ่าตัดต้องทำที่ต้นเหตุ
อืมอืม
แล้วก็ต้องค่อยๆลดยาแก้ปวดและยาชาลงแล้วก็หัดเดิน
ครับ
นั่นแหละครับมันจึงกลับไปหาเรื่องที่เราคุยกันวันนี้เพราะฉะนั้น อันนี้ก็มีปัญหา สังคมมีปัญหาไหม สังคมไปรองรับไอ้ระบบการเมืองที่เราอยู่ในระบบอุปถัมภ์
ครับ อืม
เรานึกถึงประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องก่อนประโยชน์ของสังคม เรานึกถึงว่า พอพรรค พอ คนหนึ่งออกพรรคหนึ่งภูมิใจไทยออกเหลือที่นั่งแปดที่รวมกับรองประธานอีกที่หนึ่ง
ครับ
แทนที่มันจะนึกถึงประโยชน์ของชาติก่อนเฮ้ย แปดที่นี่เอาเราร่วมรัฐบาลต่อดีกว่าว่ากูจะเอาตำแหน่งนั้นกูจะเอาตำแหน่งนี้ อะไรกัน เนี่ยไอ้ระบบอุปถัมภ์แล้วคุณรู้ไหมว่าในพรรคเพื่อไทยเองก็มีมุ้งต่างๆมันก็จะไอ้มุ้งนี้ก็จะเอาไอ้มุ้งนั้นก็จะเอาจึงมีจึงรุ่งเรืองกิจสองคน
อืมอืม ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ระบบอุปถัมภ์ระบบพี่น้องระบบพรรคพวก แล้วพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนก็จึงรุ่งเรืองกิจอีกใช่ไหม
ฟัง ใช่เหรอวะ มาเป็นรัฐมนตรีแรงงานอะไรเงี้ย เพราะเขาเก่งเรื่องโซเชียลมีเดีย มันเกี่ยวกับแรงงานไง เออ มันตอบโจทย์เรื่องแรงงานของไทยยังไง อันนี้ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันอาจารย์
คือเราไม่ได้ดูว่าเราจะเอาโจทย์ของประเทศเดินไปไหนในสิบปีข้างหน้า
ครับ อืม ฮะ
แล้วแต่ละกระทรวงต้องทำอะไรในสิบปีข้างหน้า แล้วใครควรจะเป็นผู้บริหารกระทรวงเพื่อจะเดินไปได้ในสิบปีข้างหน้าให้ได้อย่างที่เราต้องการ
อืม
ถ้าประเทศไทยตั้งโจทย์อย่างนั้น เราจะจัดสรรคนลงที่ ที่จะมีจุดมุ่งเดียวกัน และจะมาจากพรรคไหน ก็เป็นรองลงไปในการที่จะคิด ตอนผมเป็นประธาน บอร์ดของไทย พี บี เอส ผมต้องกำหนดนโยบาย คุณรู้ว่าผมทำไง ผมตั้งโจทย์ว่าในสิบปีข้างหน้าอยากเห็นไทย พี บี เอส เป็นอย่างไร
อืม
และผมก็ให้ฝ่ายบริหาร ช่วยกันคิดระดับผู้บริหารสำนัก ช่วยกัน ผมก็มีวิธีการที่ทำให้เขาช่วยกันคิดว่าในที่สุดแล้วเขาอยากเห็นไทย พี บี เอส เป็นอย่างไร แล้วถอดออกมาแล้วต้องทำอย่างไรให้เป็นเช่นนั้น
อืม
แล้วผมก็ให้พนักงาน แรนดอมพนักงานมา ตอบคำถามว่าอยากเห็นไทย พี บี เอส เป็นอย่างไรในสิบปีข้างหน้า แล้วถ้าจะทำได้ต้องทำอย่างไร ใครเป็นคนทำ โอ้มันเห็นเลยว่าพอบอกสิบปีข้างหน้ามันจะทิ้งตัวคนปัจจุบันทิ้งหมดเลย ไม่ไม่เกี่ยวกับตัวคนปัจจุบันละเราต้องได้คนแบบนั้นเราต้องทำอันนี้
อืม ครับ
ทำเมื่อไหร่ทำภายในสองปีอันนี้ทำในสามปีอันนั้นทำในเจ็ดปี แล้วคนแบบไหนมาทำอะไร พอผมพอแล้วผมก็ให้สภาผู้ชมโจทย์เดียวกันทำเหมือนกัน ให้มูลนิธิไทย พี บี เอส โจทย์เดียวกันทำเหมือนกัน แล้วก็เอามารวบรวมเข้าด้วยกัน ตกลงเราก็จะได้แล้วว่าเออ
อืม
สิบปีข้างหน้าอยากเห็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมีนโยบายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
แล้วใครเป็นคนทำมันมาแล้ว
อืมอืม
เขาช่วยกันทั้ง
คนใครใครเป็นคนทำมันมาทีหลัง มันไม่ได้มา
ใครเป็นคนทำมันทีหลัง
มันไม่ใช่เอาคนขึ้นต้น แต่เอาภารกิจขึ้นต้นอ่าอันนี้น่าสนใจ อืม
เราจะเป็นอย่างไร
ครับ
จะต้องทำอะไรอย่างไรถึงจะให้ไป
อืมอืม
ไปไปได้ตาม
ไปตอบโจทย์นั้น อืม
อ่าแล้วใครจะเป็นคนทำแล้วจะทำอย่างไรใช้งบประมาณเท่าไหร่ผมให้เขาทำอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืมอืม
ใช้งบประมาณเท่าไหร่และทำเมื่อไหร่
อืมอืมอืม
เพราะทุกคนสุมหัวและระดมเนี่ยมามันก็เป็นแผนงานเสร็จเรียบร้อยเลย
ครับ อืม
ผมเป็นประธานกรรมการนโยบาย เกือบไม่ต้องทำอะไรเลยคือออกมาผมก็บอกโอเคนโยบายผมมีสิบสี่ข้อคุณไปดูดิตอนสมัยผมเนี่ยมีสิบสี่ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสี่ข้อ และสิบสี่ข้อ ฝ่ายบริหารคุณเป็นผู้บริหารคุณรับไปนะแล้วคุณจะทำไงเนี่ยเขาระดมมาอย่างนี้คุณไปทำ ผมทำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้บริหาร
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับผมให้ไกด์ไลน์แต่ถามว่ารัฐบาลนี้
ครับ
หนูอยากเป็นนายกค่ะเพราะหนูเป็นลูกทักษิณ
อ่า
แล้วมึงรู้เรื่องอะไรไหมไม่ค่อยรู้แล้วครับทีมดี พ่อมันบอกทีมจะช่วยกันดีหนูเป็นคนเรียนเร็ว เห็นไหมพลาดไหมกับต่างประเทศ แล้วก็เอาจึงรุ่งเรืองกิจบ้างเอานามสกุลนั้นนามสกุลนี้ พ่อเป็นไม่ได้เอาลูกเป็นแล้วถามทำอะไรยังไม่รู้เลยจะเป็นเป็นเกียรติศักดิ์ศรีกับวงตระกูล
อืมอืมอืม
ขอไปถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนแล้วก็แล้วค่อยกลับมาแล้วก็ค่อยมาทำแล้วแล้วแล้วถามว่าทำอะไรยังไม่ได้คุยกันเลย ทุย ยิ่งคุณมาแย่ผมเรื่องการเมืองแม่เล่าเรื่องสุขภาพดีๆนะตอนต้นนะ
ในกระบวนการอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยโอ้แพทย์ก็ดีระบบทุกอย่างมันมัน มัน work โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยคือมันร่างกายเราเหมือนกันอันนี้คือประเทศชาติของเราถ้าเรา ถ้าเราตั้งโจทย์ร่วมกันได้ดีมันก็ดีแต่ทีเนี้ยพออาจารย์เปรียบเทียบนักการเมืองอ่ะเหมือนกับแพทย์อันนี้ผมห่วงมากเลย กลัวมากเลยเพราะ
อืม
อย่างกรณีอาจารย์อ่ะแพทย์เขาบอกความจริงเขาให้ข้อมูลแล้วอาจารย์ร่วมตัดสินใจกับเขาใช่ไหม
อืมอืม
แต่ตอนนี้ปัญหาของเราคือ ข้อมูลที่ให้มันจริงหรือเปล่าวะหรือมันก็คือหลอกเราว่ามันดีไปหมดอ่ะเวลาได้ยินโอ้ทำอันนี้ก็ดีค่ะอันนั้นก็ดีค่ะเนี่ยมันหลอกแล้วในที่สุดเราก็อาจจะหลงคล้อยตามเขาว่าเออดีเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็เอายากระตุ้นอย่างอาจารย์ว่ากินไปเรื่อยๆแล้วกันก็สบายดีเออ
ไม่ใช่ว่าคุณไม่เชื่อว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า
ครับ
ไอ้คนที่พูดที่เป็นนักการเมืองมันก็ไม่รู้จริงอีก
เออ เอออันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อ่าอ่า
ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับหมอเนี่ยคุณไปเจอคนเนี่ยบางคนแม่งไม่ได้เป็นหมอจริง
ครับ
มันเป็นนักธุรกิจการเมืองมันไม่ได้เป็นนักการเมือง
อืม ครับ
มันมันไม่มีความรู้เรื่องบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
มันต้องมาทำงานกับองค์คาพยพราชการทั้งทั้งองค์การพยพ และอย่างนี้เนี่ยมันจะทำงานกันยังไงตัวมันเองก็ไม่รู้เรื่อง
อืมอืมอืม
เรียนวิชาการโรงแรมมา ไม่รู้อะไร นี่แหละครับผมก็เลยคิดว่า คุณถามว่าวิกฤตไหมต้องผ่าตัดไหม มันยิ่งกว่าข้อสะโพกเทียมผมอีกที่จะต้องผ่าตัดนั่นนะครับมันยิ่งกว่านั้นอีก
อืม อืมอืม
แต่จะทำยังไงเนี่ยร่างกายมันใหญ่มากแล้วมันจะต้องทำไอ้ระบบอุปถัมภ์ทั้งหลายในประเทศก็จะต้อง
ครับ
จะต้องแก้ไขผมแนะนำคุณนิดหนึ่งว่าไปอ่านบทความของท่านราชบัณฑิต นายกราชบัณฑิตคุณหมอสุรพล อิสระไกรศีล
ครับ
เขียนว่า ปัญหาวิกฤตอันหนึ่งของเราเนี่ยมันมันนอกจากระบบอุปถัมภ์แล้วเนี่ย ระบบความละอายระบบความรู้สึก
อืม
ผิด ระบบทั้งหลายเนี่ยมันต้องปลูกฝังกันยังไงตั้งแต่ตั้งแต่ต้น
ครับ ยิ่งยิ่งยิ่งกรณีนี้ยิ่งเห็นชัดความละอายอืมเห็นชัดแหละช่วงนี้
แนะนำให้ลองไปอ่าน
<laughs> อาจารย์
ถ้าคุณไปคิดด้านได้อายอดคุณจะเอาแต่วัตถุ
ครับ อืมอืม
ก็ดิฉัน พูดไปกับฮุนเซนดิฉันไม่ได้อะไรนี่คะแล้วประเทศไม่เสียอะไรนี่คะ
ครับ อืม
ไอ้นี่มันมันชัดเลยละมันคิดแต่วัตถุอย่างเดียวฉันไม่ได้อะไรคือไม่เห็นได้เงินได้ทองไม่เสียอะไรนี่คะประเทศไม่เสียเงินเสียทองเสียที่ดินไม่เสียอะไรนี่คะ
ครับ ครับ
แต่เสียศักยภาพเสียชื่อเสียเกียรติเกียรติภูมิอะไรต่อมีอะไรมันมันคิดไม่ได้
อืมอืม แต่จริงๆตอนนี้เสียโอกาสอาจารย์ ชัดๆเลยเสียโอกาสการที่มีนายกแบบนี้หนักมาก
ถูก เสียโอกาส
ครับ
เป็นที่อับอายของชาวโลก ว่าประเทศไทยเอา
อืม
Prime Minister คนที่ดีที่สุดมาบริหารประเทศได้แค่นี้
คนตัวเล็กที่สุดเลยต้องมายืนหน้าแถวอาจารย์
อืมแล้วเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วเนี่ยเป็น Prime
อ่า
Prime แปลว่าสุดยอดของ
ครับ
การบริหารราชการแผ่นดินเรียก Prime Minister หรือนายก
อ่า
มันมันอายไหมล่ะ
อืม
เวลาผมไปต่างประเทศใครถามผมว่าเออเป็นไงรัฐบาลใครเป็นนายก กูไม่อยากพูดเลยกูอาย ผมไม่เคยพูดอย่างนี้กับนายกคนไหนในชีวิตมาก่อนนะนี่พูดตรงๆนะ
ครับ คืออย่างน้อยเรายังกล้าพูดชื่อเขาใช่ไหมฮะคนอื่น
ถ้า ใช่
อืม
นี่มันไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดอายมากเลยไม่อยากจะพูดถึงด้วยซ้ำไม่รู้นะ
อืมอืม
แล้วผมยังงงๆนะไอ้คนที่รู้สึกแม่ชื่นชม ผมก็ยังยังงงว่า มันชื่นชมเพราะมันมีผลประโยชน์ส่วนตัวโดยที่ไม่คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศเลยก็ชื่นชม ผมไม่ปฏิเสธนะ ใครเป็นผัวเขาก็ต้องชื่นชม
อืมอืมอืม
ใครเป็นลูกเขาก็ต้องชื่นชมนั่นไม่ปฏิเสธกัน แต่ชื่นชมในในเรื่องผลประโยชน์ความสัมพันธ์ในในครอบครัว
ครับ
ความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์แต่ชื่นชมในฐานะที่เขาเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยไม่ได้
ครับครับ คือตอนนี้มันเหมือน มันหดหู่เพราะเพราะรัฐบาลแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้วเพราะนั้นเราคงจะต้องคิดกันว่าจะหาทางออกยังไงนะฮะต้องช่วยกันคิด
คุณใช้คุณใช้คำว่าหดหู่ดี
ครับ
มันนั่งหดมันนั่งหูเลย
<laughs> เห็นภาพ
<laughs>
ครับครับวันนี้
หัวใจมันหดเรียบร้อยนะครับหดแล้วก็หูเลยนะครับภาษาไทยเนี่ยสุดยอดเลยถ้าคุณนึกถึงภาพดีๆเนี่ยนะครับ
เออเออเออ